ตอนนี้มาถึงว่าอะไรคืออันตรายของการปลุกกระแสชาตินิยม สำหรับ คำตอบอย่างสั้นๆนะคะ ก็คือว่า ความรู้สึกชาตินิยมเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียความสามารถในการใช้เหตุผล และมันทำให้เรา ลืมไปว่า คนที่เรากำลังต่อสู้หรือต่อต้านเนี่ยก็เป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเรา ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยอันตรายที่สุดของชาตินิยม พอคนเราสูญเสียความสามารถในการใช้เหตุผลบวกกับไม่เห็นว่าคนอื่นเป็นคนเท่ากับเราเนี่ยทำอะไรได้ทุกอย่าง ประเด็นสุดท้ายนะคะ จะไปให้พ้นอคติแบบชาตินิยมได้ยังไง ดิฉันคิดว่า ในฐานะคนสอนประวัติศาสตร์ ดิฉันคิดว่าต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ ประวัติศาสตร์แบบไหน คงเขียนได้หลายแบบนะคะ แต่แบบที่ดิฉันนึกถึงก็อย่างเช่นว่า เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้เราเห็นถึงการอพยพโยกย้าย ซึ่ง ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเส้นเขตแดนรัฐชาติแม้แต่น้อย แล้วถ้าเราดูประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยเขมรนะคะ เราจะเห็นถึงการเคลื่อนย้ายคน ตลอด นับพันปี ดิฉันอยากจะพูดว่าคนเขมรที่ยกปืนขึ้นมายิงคนไทยเนี่ย เผลอๆเป็นคนไทยที่ถูกกวาดต้อนไปอยู่เขมร เผลอๆคนไทยที่ยกปืนเล็งเขมรเนี่ยคือคนเขมร เพราะว่า ก่อนสมัยอยุธยามาแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เราเคลื่อนย้าย ย้ายถิ่นตลอดเวลา อย่างกลองสำริดที่เราเอามาเป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนเนี่ย เจอตั้งแต่ตอนใต้ของจีน ตอนเหนือของเวียดนามลงไปจนถึงชวา สุมาตรา มันเป็นวัฒนธรรมร่วม เพราะมันมีการ เคลื่อนย้ายและมีการแลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แล้วเมื่อเราไปตีเขมรเราก็กวาดต้อนคนเขมรมา พอเขมรมาตีเราเราก็ ไป คนเขมรก็กวาดต้อนคนไทยไป เหมือนลาวก็เหมือนกันนะคะ เราตีลาวแล้วก็กวาดต้อนคนลาวมา เจ้าอนุมากวาดต้อนเราไปบ้างเราก็โกรธ แต่เขาก็กวาดต้อนคนในฝั่งเราไปได้ไม่น้อยนะคะ คนในแถบนี้เนี่ยมีการอพยพเคลื่อนย้ายทั้งโดยธรรมชาติ และทั้งโดยการกวาดต้อนการจับไปเป็นทาสไปขาย เราจะรู้ได้ยังไงว่าพ่อแม่พี่น้องเรา สืบเชื้อสายมาจากเขมรไหม ภรรยาเราสามีเราเป็นเขมรไหม เราไม่รู้หรอกนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าจะเขียนในประวัติศาสตร์ก็คือ มันเคยมีความขัดแย้งในอดีตจริง มีสงครามเกิดขึ้น มีการเผาทำลาย มีการกวาดต้อน มีการจับแต่ละฝ่ายไปเป็นทาสของตัว อันนี้มีอย่างแน่นอน เราจะลืมประวัติศาสตร์ตรงนี้ได้ไหม ดิฉันบอกว่าไม่ได้ ดิฉันอยากจะพูดว่าไม่ได้เด็ดขาด แต่เราจะต้องทำให้คนเข้าใจว่าเงื่อนไขของสงคราม เงื่อนไขของการจับกันไปเป็นทาส เงื่อนไขของการเผาทำลาย คืออะไร บริบทในแต่ละยุคเนี่ยมันคืออะไร มันไม่ใช่เรื่องของคนสองชาติที่เป็นศัตรูกันอยู่ใน ดี เอ็น เอ แล้วก็สู้กัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันมีบริบทของแต่ละยุค ในบริบทหนึ่ง มันก็เกิดความขัดแย้งแบบหนึ่ง เมื่อบริบทเปลี่ยนไป ความขัดแย้งเปลี่ยนไป วิธีแก้ปัญหาก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่จะต้องทำสงครามกันตลอด และวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการทำให้เห็นว่าอนาคตของเราในอาเซียนเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน แน่นอนว่าชาติก็ยังสำคัญ รัฐชาติก็ยังไม่ได้สลายไป เราก็ยังอยู่ในรัฐชาติที่อยู่ภายใต้งบประมาณก้อนเดียวกัน อยู่ภายใต้กฎหมาย อยู่ภายใต้นโยบายทางเศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมเดียวกัน เราก็ต้องรักรักชาติของเรา แต่ความหมายใหม่ของชาติก็เป็นสิ่งที่ต้องทำให้มันเกิดขึ้น และเป็นที่เห็นพ้องต้องกัน มันต้องมีความเป็นไทยอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ความเป็นไทยที่เน้นว่าเชื้อชาติไทยหรือชาติพันธุ์ไทยเหนือกว่าชาติพันธุ์อื่น ความคิดว่าชาติพันธุ์ไทยเหนือกว่าชาติพันธุ์อื่นน่ะ ที่จริงมันเพิ่งเกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ สมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยเราเขียนตำนานพระพุทธชินราชขึ้นมาใหม่ แล้วก็บอกว่าช่างที่เชียงแสนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาช่างลาวมามาสร้างพระพุทธรูปได้ กลัวว่าจะไม่งาม กษัตริย์เชียงแสนก็เลยต้องเอาช่างไทยจากสวรรค์สวรรคโลกสุโขทัยน่ะนะคะ ไปสร้างพระพุทธชินราชถึงได้งามที่สุดในโลก เพื่อจะบอกว่าฝีมือไทยเนี่ยเหนือกว่า อะไรทำนองนี้นะคะ มีตัวอย่างอื่นๆอีกมาก แต่ดิฉันอยากจะเรียนว่าความรู้สึกว่าชาติพันธุ์ไทยเหนือกว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไม่นาน แล้วเราก็ไม่ควรที่จะตกเป็นเหยื่อของของมายาคติตรงนี้นะคะ เอ่อ เราจะต้องทำให้รู้สึกร่วมกันทั้งเขมรทั้งไทยลาวพม่ามอญเวียดนามทุกชาติในอาเซียนเนี่ยนะคะว่าการรวมกันเป็นอาเซียนเนี่ยมันสำคัญแค่ไหนสำหรับอนาคตของเรา สำหรับ การร่วมมือกันในทางเศรษฐกิจในทางวัฒนธรรมสำหรับการสร้างอำนาจต่อรองกับมหาอำนาจเรานึกถึงแม่น้ำโขงเรื่องเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า ฝนยังไม่หยุดตกเลยแม่น้ำโขงก็แห้งแล้ว แล้วทุกประเทศที่อยู่ริมแม่น้ำโขงไทยลาวเขมรเวียดนาม ถ้าไม่รวมตัวกันเพื่อต่อรอง กับมหาอำนาจใหม่ในเอเชียเราจะไปไม่รอด ยังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่เราจะไปไม่รอดถ้าเราไม่ไม่เป็นอาเซียน เพราะฉะนั้นในขณะที่เราต้องนิยามความหมายของชาติไทยและความเป็นไทยใหม่เนี่ยเราก็ต้อง ทำทุกวิถีทางรวมทั้งการเขียนประวัติศาสตร์เพื่อให้เห็นว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อ สองร้อย ปีก่อนย้อนขึ้นไปเนี่ยไม่เคยมีเส้นเขตแดนระหว่างกันขอบคุณค่ะ